จัดอันดับหนังสือแปลขายดี สิบ อันดับจากสำนักพิมพ์บิงโก มาต่อกันที่ สาม อันดับสุดท้ายกันค่ะ อันดับที่ สาม The Anthology of Balaji รู้ทันอนาคตในโลกที่ไม่เหมือนเดิม ฉบับนายบาลาจี เล่มนี้นะคะ เขียนโดยคุณอีริก จอร์เกนสัน เป็นหนังสือที่จะสำรวจอนาคตในยุคที่เทคโนโลยีและเศรษฐกิจโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่บล็อกเชนไปจนถึง Decentralization และแนวทางปรับตัวในโลกยุคใหม่ หนังสือเล่มนี้จะเผยวิสัยทัศน์อันล้ำลึกของนายบาลาจีต่อโลกอนาคต พร้อมมอบกุญแจสู่ความสำเร็จในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ อันดับที่ สอง The Almanack of Naval Ravikant คู่มือสร้างความมั่งคั่งและความสุขในโลกที่ไม่เป็นใจ ฉบับนายนาวาน เขียนโดยอีริก จอร์เกนสันเช่นกันค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะจะรวบรวมปรัชญาและแนวคิดของนาวาน ราวิกัน ในการสร้างความมั่งคั่งและความสุข ผ่านมุมมองที่ผสมผสานการพัฒนาตนเอง การลงทุน และความสงบทางจิตใจ เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาแรงบันดาลใจและแนวคิดชีวิตที่ยั่งยืน และอันดับที่ หนึ่ง หนังสือความลับเรื่องเงินที่แม่อยากบอกลูกก่อนตายเขียน